เหมือนเสียงกระดิ่ง
มันเสียงมาจากใต้น้ำเหรอ
ใช่ เนี่ย
เฮ้ย อะไรวะของคืออะไรวะใส่ใส่ใส่ ใช่ไหม
เนี่ย
ทุกคนไปกล้องไปกล้องไปกล้องกัน
เต็มเลยพี่ รู้สึกว่ามันเลื่อมๆแสบตา
มันสะท้อนแสงเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมเราเฮ้ยอะไรอะ
ใหญ่
คืออะไรอะ เฮ้ยมันคือทุกคนคืออะไร
เฮ้ยหยิบหยิบ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ก็ยังอยู่กับเราสองคนนะ
ใช่
ผมแฟนใหญ่ทุกคนนะแฟนใหญ่เหมือนเดิมและน้องออมแอมซึ่งคลิปที่แล้วเราสองคนก็ได้เจอกับพ่อปู่หรือว่าพ่อ
ปู่ต้นไทร
อดีตชาติของน้องออมแล้วทุกคนนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งท่านก็บอกเลยว่าผมไม่คิดว่าจะได้สิ่งนี้กลับมาด้วยก็คือเป็น แก้วโปงครามและแก้วคนเหล็กที่ท่านให้มาจำนวนสิบเก้าเม็ด
สิบเก้าเมตร
ท่านคละมาให้ทุกคนนะใครที่ดูคลิปไปก็จะเห็นแล้วว่ามันคืออะไรบ้างแล้วก็
ก็คนไหนที่ยังไม่ได้ชมคลิป แรกคลิปก่อนหน้านี้กลับไปชมก่อนแล้วค่อยมาชมคลิปนี้เดี๋ยวให้พี่แฝดเล่าคร่าวๆให้ฟังว่าคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อ่า ใช่ ใช่ผมซึ่ง ผมกับน้องอ่อมก็จะไปหาท่านนั่นแหละนะทุกคนนะคือตั้งใจจะไปผมอ่ะจะไปขอบคุณท่านแล้วก็น้องอ่อมอ่ะจะไป
เดินทางมา รับของ
รับของที่มีพี่ เอฟ ซี อ่ารอลุ้นเหมือนกันแล้วก็ท่านเองก็ไม่ได้บอกก็คืออะไร ตามที่เราแจ้งกันไว้คือวันที่หนึ่งใช่ไหมจะมารับของกับท่าน
ใช่ค่ะวันนี้วันที่หนึ่ง
ใช่
เก้าสิบเก้าชิ้น มาเอาตอนเก้าโมงปีหกเก้า
อ่า ใช่ก็คือเวลาที่ท่านบอกเลยแต่เราไปก่อนเวลาเพื่อไม่เสียมารยาทนะเราไปรอท่านก่อนดีกว่าให้ท่านมารอรอเราซึ่งเราก็ยังไม่เจอของชิ้นนั้นเพราะว่าท่านบอกว่าอยู่จุดที่
ใช่ ไปนั่งรอใช่ ใช่ ข้างบนเนาะ
เอ่อพ่อปู่
พ่อปู่เมืองนาคาอยู่
นาคาเออใช่จุดที่ท่านสมาธิ
แล้วก็จะอยู่ในน้ำ
ถูกต้อง
ไม่รู้ว่าเราต้องมุดหรือเปล่านะเอาก็
ยังไม่รู้วันนี้จะเจอเราสองคนเปียกหรือเปล่านะเออไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่ไหนหรือว่า
ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยนะประเด็นนะพี่พี่ ไม่เป็นไรนะ โชคดีมากที่ชวนพี่แฝดใหญ่มา
แต่ไม่ต้องกลัว
โอเค
ความปลอดภัยมีอยู่แล้วเพราะท่านบอกว่าท่านพ่อปู่ต้นไทรบอกว่าจะคอยดูแลเราตลอดทาง
ค่ะ
ทั้งไปและกลับ
อืม
เราก็สบายใจอย่างหนึ่งนะทุกคนนะส่วนใครที่จะอ่ารอลุ้นรอชมอยู่บอกเลยคลิปนี้ผมว่าไม่พลาดแน่
ใช่
คลิปก่อนไม่เจอเพราะว่าท่านบอกว่าท่านไม่ได้บอกล่วงหน้านะว่าของอยู่ไหน
เออว่าของอยู่ที่ไหนเราคิดว่าไปปุ๊บจะได้เลย
ใช่ ไม่เป็นไรใครที่ยังไม่ดูคลิปแรกดูคลิปแรกก่อนแล้วก็มาดูคลิปสองเดี๋ยวรู้ที่มาที่ไปนะทุกคนนะงั้นเดี๋ยวสองคนขอเดินทางต่อเพื่อไม่เสียเวลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝด
ทีนี้
วี สองแล้วก็เดินทางสไตล์ออมแอม
เดินป่าหน้าเป๊ะ
นะเดินป่าหน้าเป๊ะนะทุกคนนะ
แล้วก็ช่องคู่ของพวกเราด้วยค่ะพี่ๆช่องคู่พี่แฝดใหญ่ช่องคู่อ๋อม
อ่า อ่า หลายคนคงรู้กันเดียว
อะไรนะช่องคู่อ่าอะไรนะ
คู่รักพาหลง
กับ แอล เอ็นเอ
แอล เอ็นเอนะทุกคนนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทีทุกคนเดินทางกันต่อครับผมไป
นะคะทุกคนโอเค ค่ะ ก็ต้องให้พี่แฝดใหญ่นำหน้าเพราะผมไม่ค่อยได้ไปเมืองนาคาสักเท่าไหร่เคยไปกราบไหว้ฤาษีที่บ้านหลังนี้
มา อ๋อ
ที่แสงเดือนตั้งแต่นู่นน่ะ
นานมากเลยดิ
นานมากตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มทำคลิปป่ะ
ตั้งแต่เริ่มทำคลิปเลยเจอฤาษีครั้งแรกนั่นแหละจุดตรงนั้นน่ะแต่ก็พอจำทางคร่าวๆ
โอ้โห แต่ว่าตรงเนี้ยพี่มาบ่อยไหมก็ค่อนข้างนะแต่ว่าก็ไม่แวะไปตรงที่ท่านนั่งสมาธิเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าจุดนั้นน่ะช่วงที่น้ำขึ้นน่ะน่ากลัวนะ คือจะมองกันไม่เห็นเลย นอกจากพวกอ่าเขาเรียกว่าไงรากไม้ต่างๆนะ
เราไม่รู้ว่าตอนเนี้ย จะไปว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะ
ใช่ซึ่งตอนนี้พี่กำลังอยู่เส้นทางอยู่เส้นทางไหนคนจะไวกว่า
เดี๋ยว
ถ้าไปทางนี้จะช้ากว่า
ยังไง
เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
ได้
แล้วก็เราจะหาทางอ้อมไปอีกทีหนึ่ง
ได้
นะ อ่าพี่เคยเจอ พ่อปู่
นาคา
นาคา ครั้งเดียวมั้งตั้งแต่ไปที่นั่นมานะ แล้วเคยไปเจอน้องนินที่นั่นด้วย น้องนินไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
อืม
ท่านนั่งสมาธิแล้วก็ท่านอ่ะพาเราพาพี่แล้วก็แฝดเล็กนะน้องชายพี่เล็กอะ ไปเมืองบาดาลกับท่านอะ
แต่แต่แต่แปลกนะว่าทำไมพ่อปู่ต้นไทรถึงให้ไปเอาของจุดที่พ่อปู่นาคาอยู่แอบสงสัยอยู่นะว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นของจากเมืองนาคาหรือเปล่าแต่พ่อปู่ก็บอกว่าเป็นของพ่อปู่นะ
อ่า ไม่แน่
แค่ให้ไปเอาตรงนั้นเฉย
หรือท่านอาจจะช่วยกันหรือเปล่า
ๆแบบเป็นพลังเหรอ
เอ่อรวมรวมเหมือนเราให้มันดูดูแบบ
แบบเสริมพลัง พลังแบบขึ้น
ดีกว่าที่ ที่ที่
อ่า
อาจจะดีกว่ากว่าเดิมอ่ะเออประมาณเนี้ยที่ว่านะอาจจะเป็นพ่อปู่นาคาและอ่าท่าน พ่อปู่ต้นไทร
เก๋ได้ยินเสียงอะไรนะ
ข้างหน้าฝั่งนู้นนะพี่ว่า เฮ้ยมันมีคนตัดไม้นะ
ใช่
ตัดไม้ไผ่อ่ะ
แต่เอ้ยแต่พ่อปู่เหมือนท่านบอกว่าถ้าเจออะไรอย่าสนใจอย่าทัก
อ่า แล้วก็ไม่ต้องสนใจว่าใครเดินผ่านไปเลย
เราเราไปกันดีกว่า
แล้วก็เดินอ้อมไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราขอรีบเดินกันดีกว่านะทุกคนนะ
เป็นแบบการได้ของขวัญอะไร แบบนี้มาก่อนเลยเพราะว่า แม่แม่ก็คงรอคอยกันด้วยอ่ะ
อ่าใช่
จะบอกว่าใครที่ได้แก้วขนเหล็กจากพ่อปู่ไปนะจะบอกว่าเป็น
นะ
เป็นความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หาได้ยากนะ
หาได้ยาก
ความรู้สึกหาได้ยากคือบาง
ขนาดตัวเองนะยังไม่เคยได้แก้วขนเหล็กจากพ่อปู่ต้องยอมรับเลยว่า ได้มาก็ เป็นแบบหนึ่ง
มันเป็นของมงคลที่หลายคนนับถือนะเป็นของโบราณแล้วก็เป็นหินมงคล
นับถือ ที่เป็นหินใช่
มันเป็นตระกูลหินใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ
เป็นตระกูลหิน
อ่า
ที่เฮ้ย
เสียงมันมีคนคุยกันนะ
ใช่ เสียงใคร
แต่ว่าที่เราไปใกล้ถึงเลยนะจะมีทางเบี่ยงซ้ายลงก็ถึงเลย
เอาเหรอ
จะเห็นหน้าผาจะเห็นเป็นน้ำตกไหลออกมาจากหน้าผา
ไปไปดูกันต่อดีกว่าปะ
ไปไหม แต่ต้องระวังให้ดีนะไม่รู้ว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเป็นเสียงคนดีหรือไม่ดี นะ ไปกันต่อ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมกำลังอ่อมมาถึงจุดที่เป็นอา
ถึงแล้วนะ
จุดที่ท่านพ่อปู่นาคา นั่งสมาธิ คิดว่าใช่นะเพราะว่าที่คุ้นเคยมากๆไม่ได้มานานเนี่ย
คุณ
โอ้
แต่ไม่ ไม่ได้มานานมากตรงนี้
เฮ้ยสวยสวยมากเลยทุกคน
โอ้โหพี่
น้ำตกสวยมากพี่
ดูน้ำตกดิ
นี่ขนาดเราเจอแค่ห่างๆเข้าไปใกล้ผมว่าสวยกว่านี้เยอะเลยทุกคน ไป
ไม่รู้ว่าจุดที่ท่านบอกจะเป็นจุดตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้แล้วอ่อม
เออขึ้นไปก่อนก็ได้
ขึ้นไปก่อนเลยอะ ระวังนะระวังลื่นนะ โอ้โหพี่
น้ำใสมาก
ดูเป็นพื้นที่แบบพิเศษมากทุกคน สังเกตดูน้ำที่ตกมาจากอ่าหน้าผาดิทุกคน
เหมือนน้ำมันเหลืองๆแบบ ใส
เออ
ใสเหมือนทองอ่ะ
มีแสงประกายออกมาจากใต้น้ำอ่ะเหมือนสื่อถึงอะไรสัก
ปกติ มามายังไม่เคยได้แบบเห็นอะไรแบบนี้
เออดิ สว่างตามากๆพี่
พี่เดี๋ยว
ทำไมเราขอไปนั่งตรงล้มๆก่อนไหมเพื่อรอ
เอาเรา ได้แต่ว่า
เผื่อท่านจะออกมาหรือเปล่าท่านพ่อปู่นาคา
พ่อปู่บอกว่าให้เรากราบไหว้ที่นี่เสร็จแล้วก็ค่อย ค่อยนั่งสมาธิใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือเหมือนขออ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าโอเค
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนอ่า ขอขมาอะไรก่อน
ได้ไปเดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิกันตรงนู้นก็ได้เนาะ
ขอวางกระเป๋าวันนี้นะอ่า ได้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 ขอเป๋าวันนี้ก่อน โหทุกคน พื้นที่ที่นี่ร่มเย็นมากๆทุกคนโอ้ วิเศษมาก น้ำเย็นมากน้องอ๋อม
โอ้พี่เข้ามาตรงนี้เย็นมาก
เย็นมากใช่ไปเราจะมายกมือขอมาก่อนนะ โหน้ำเย็นมาก น้ำเย็นจริง
ค่ะ
รู้สึกสดชื่นมากพี่ เหมือนเราอยู่ในอะไรนะว่าป่าหิมพานต์อะ อารมณ์นั้นเลย แต่ไม่เคยไปนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนใน
ในนิยายนะ
ดูที่เราดูละครนิยายเงี้ยเออ
เดี๋ยว เราอาจจะต้องนั่งสมาธิเราไม่รู้ว่าของเนี่ยอยู่ตรงไหนหรือว่าจะมีคนเอามาให้เราหรือเปล่า
ลง หรือว่าเราต้องดำน้ำลงไปมันบาดาลหรือเปล่า
ใช่
นะตอนนี้คือเรามองอะไรไม่เห็นนอกจากน้ำกับพื้นทรายนะตอนนี้
เดี๋ยวนั่งนั่งสมาธิดีกว่า
นั่งสมาธิใช่ไหม
ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง ได้ยินเหมือนเสียงกระดิ่ง
มันเสียงมาจากใต้น้ำเหรอ
ใช่ ใหญ่
เฮ้ย อะไรน้องอ๋อมคืออะไรวะใส่ใส่ใส่ ใช่ไหม
เนี่ย
ทุกคนเอากล้องไปกล้องไปกล้องไปน้องอ๋อมเอากล้องมา
เต็มเลยพี่พี่
อ๋อมเจออะไรอ๋อม
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะรู้สึกว่ามันเลื่อมเลื่อมแสบตา
มันสะท้อนแสงเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมเราเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใหญ่
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือทุกคนคืออะไร
หยิบหยิบได้เลยไหมอ่ะ หยิบได้เลยไหม
ก็คง คงจะถึงเวลาที่เราเราต้องเจอแล้วหรือเปล่า
พี่พี่
เฮ้ยพี่เจอไหมโอ้ย โอ้ยตื่นเต้นมากเฮ้ยมันคืออะไรน้องอ๋อม
อุ้ยเป็นเต่า
เต่าเหรอ
เต่า
เฮ้ยเต่าจริงไงพี่
เหมือนเหมือนเต่าคริสตัลเต่าใสๆแต่หนักมากพี่ใหญ่
พี่ทำไม
เฮ้ย
มีตัวเดียวเหรอ
เฮ้ยมีเลขมีเลข
ที่ไหน
ข้างข้างล่างเหรอ
คืออะไรอะดูไง
ข้างล่างเหรอ ข้างล่าง
เลขเหรอ ใช่เลขปะ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยพี่เจอไหมอ่าต้องดูกลับงี้ใช่ไหม
อะไรอะเลขอะไรอะเออเออ
เลขอะไรบ้างอะ
สามสองศูนย์
อ้าวทุกคน มีตัวเดียวเหรอน้องอ๋อม
เฮ้ย นี่นี่
เฮ้ยพี่นี่พี่ ทุกคนเดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อนดีไหมอะกลัวตกอะ
โอ้ นี่ไปวางไว้บนผ้าขาวที่ว่าปู่ให้นะ
ได้ไหมเดี๋ยวพี่แบบผ้าขาวมาให้กันนะไว้ตรงหินนี้ป่ะลมก่อนตรงนั้นมันร้อนไหมหรือว่าไง
ได้ ได้ได้
เดี๋ยวพี่เอาเอาผ้าขาวมาให้นะ
ได้
ลืมผ้าขาวตื่นเต้นจัดนะลืมผ้าขาวเลยทุกคน พี่พี่ครับ เราเจอแล้วทุกคนเราเจอสิ่งที่พ่อปู่ต้นไทรสื่อถึงแล้วทุกคน ตรงนี้ได้ไหมอะ
ได้ได้
เดี๋ยววางนี้นะอ่าแล้วค่อยวางนี้เรียงเรียงเอาไว้นะ
นี่หนูขออนุญาตวางนะ
โอ้ยทุกคน
ขอขออัญเชิญอัญเชิญของที่จะเราจะเอาไปให้ให้ทุกๆคนเนี่ยได้ถึงมือทุกคนอย่างปลอดภัยนะ
อ๋อสรุปว่ามันคือเต่าใช่ไหมที่ท่านบอกมา
เป็นเต่านะคะพี่ เป็นสัตว์ที่อายุยืน
ถูกต้อง
ความหมายดีมาก
มั่นคงใช่มั่นคงมั่งคั่งแล้วก็เรื่องของอะไรนะอ่าสุขภาพร่างกายเขาว่า
ใช่อายุยืน
เจ็บใครได้ป่วยไม่มีเลยเขาว่านะ
แล้วก็ พ่อปู่ให้วันที่เก้าน่าจะเกี่ยวกับแบบก้าวไปข้างหน้าอายุยืนแบบมั่นมั่นคงขึ้นไปอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ไปหาดูอีกไหม
โอ้ยพี่ มีอีกไหมอ่ะ
พี่น่าจะ
พี่พี่ตอนนี้เจอสองแล้วพี่เจอสองตัวแล้วพี่เจอไหม เป็นเต่าแล้วก็มีตัวเลขเอ้ยแต่ตัวเลข
นี่ไงนู่นนู่นนู่น
เฮ้ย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  เฮ้ยพี่พี่ กี่ตัวเนี่ย
โอ้
เหมือนขึ้นมาพูดขึ้นมาจากทรายเหรอน้องอ๋อม
นั่นเลยหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขึ้นมาจากทรายใช่ไหม ทุกคนเราเจอเพิ่มอีกแล้วเดี๋ยวเราผมขอช่วยน้องอ๋อมเก็บขึ้นมาก่อนนะ
เก็บเลยพี่
อ๋ออยู่อ๋ออยู่ในทรายเลยทุกคนเจอไหมเนี่ย
อันนี้ขุดอันนี้อยู่ข้างใต้ทรายเลยนะ
เออเพิ่งจะขึ้นมาแน่เลยเนี่ย เฮ้ยทำไมทุกตัวมันมีอะไรทองทองหมดเลยทุกคนตัวเลขหรือ
เหมือนเหมือนอะไร
หรือสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า
ตรงตรงหัวนะ ตัวเลขเหมือนไม่เหมือนกัน
หก สามเจ็ด
อันนี้แปด
หนึ่งหรือเจ็ดไม่รู้
แปดสองศูนย์ไม่เหมือนกันหรอ
อ๋อ เหมือนเป็นตัวเลขสุ่ม แต่ละคนอาจจะได้ไม่เหมือนกัน
เออ
หรือจะเป็นคนไหนที่ถูกชะตาตัวเลขไหนได้ตัวนั้นหรือเปล่า
ขนลุกมากเลยพี่
อุ้ยพี่ ว้าวว้าวว้าวพี่นี่โอ้โหนี่ขึ้นมาจากทรายทุกคนนะจะไหม อุ้ยสวยมากน้องอ๋อม
สวยไหม
สวยมากเลย
ใสๆนะ
ดูแบบอันนี้มากเลยบริสุทธิ์มากเลยอะ
ดูแบบเป็นความแบบขาวบริสุทธิ์
อะ ใช่
โปร่งใส
โอ้อ๋อมีแต้มเหมือนเป็นสีทองเหรอหรือเป็น
ตรงหัวเหรอ
อารมณ์เหมือนทองเปลวที่เคยทำงานอ่างานวัดลุงนิมิตใช่ปะที่ฝั่งลุงนิมิตอะ
อ่าอ่า
อารมณ์อย่างนั้นเลยแต่วันนี้เหมือนจะเป็น สูตรพิเศษจากเขาหรือเปล่าผสมจากธรรมชาติหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจ โอ้โหสวยมากพอมาวางเรียงอย่างเงี้ยสวยมาก
โอ้ ยังไม่หมดยังไม่หมดพี่เอาเพิ่มก่อนนะ พี่เจอไหมเจอไหม
ข้างข้างข้างตัวเที่ยง
โอ้โห
โอ้โหเรา
ตัวใหญ่มากนะ
บนนี้น่าจะทั้งวันเลยเราอะ
เราจะเอาเอากลับไหวไหมเนี่ยสองคน
แป๊บนึงนะ พี่ใหญ่ทำไม มีแค่นี้หรอ
แป๊บนั้นหรือว่าเราต้องรอเหมือนเหมือนเดิมหรือเปล่า
ที่ท่านบอก
อาจจะนั่งสมาธิหรือว่านั่งรอหรือว่าอาจจะขึ้นมาทีละเก้าตัวตอนนี้กี่ตัวแล้วอ่ะ
ตอนนี้กี่ตัวแล้วสองสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าตัวเฮ้ย
เก้าตัวพี่โอ้โห
แต่ว่า
ขนลุกมาก
เกี่ยวกับเลขมงคลชัวร์อย่างเงี้ย
เลขมงคลเลย
เลขมงคลชัดๆเลยอย่างเงี้ยทุกคน โอ้ เหมือน
เลขสวยมาก
เจ้าเต่าเพิ่งจะผุดออกมาจากทราย
เออ
อารมณ์เหมือนอยู่ชายหาดแล้วเจอเต่าฟักไข่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อยู่บนทราย
มาจะเจอ
นี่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  โอ้จริงเลขไม่ซ้ำเลยน้องอ๋อม
เลขเลขไม่ซ้ำเลยใช่ไหม
นี่ก็อีกเลขหนึ่งใช่ใช่เลขไม่ซ้ำกันเลย
โอ้โหมือสั่นเลย
เลขไม่ซ้ำกันเลย อันนี้ตัวที่เก้านะที่จะออกจากทรายตัวนี้เลย
สวยมากพี่อันนี้ตัวสุดท้ายตัวที่เก้า
นี่โอ้โหสวยงามมากๆครับผม
ตัวใหญ่ด้วยนะดูมือ
ตัวใหญ่ฝ่ามือเลยนะดูดิ
ดูมือใช่
นี่มือผู้ชายนะทุกคน
<laughs> เต็มมือนะ
นั่นมือผู้หญิงเป็นอย่างนี้โอ้โห
สวย
เอาเป็นว่า พี พี เอฟ ซี ที่รอคอย คือเอาตรงคือไม่เสียไม่เสียเวลารอเลย
ไม่เสียเวลารอเลย
ไม่เสียเวลารอเลยได้ของแบบนี้
คุ้มมาก
อ่ะวางเลยวางเลย
นี่สวยมาก
ว้าว
โอ้โหสง่ามาก
เรียงหน้าหน้ากระดานเป็นเก้าตัวทุกคนนะแล้วก็ มันต้องมีเก้าสิบเก้าตัวใช่ไหม
มีเก้าสิบเก้าแต่ว่าตอนนี้เราเจอแค่เก้าตัว
แต่เราเจอเพิ่งจะเก้า ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย หรือว่าเราต้องนั่งรอหรือเปล่าน้องอ๋อม
นั่งสมาธิไหม หรือว่าไง
ก็ต้องนั่งรอเหมือนเดิมอ่ะพี่ว่าเห็นไหมที่ว่าจะมีส่วนกับเรานั่งสมาธิหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ทำจิตใจให้บริสุทธิ์อย่างเงี้ยเขาถึงจะออกมาให้เราเจอ นี่คือเอาตรงมันต้องมีบุญเท่านั้นแหละถึงจะได้ของเงี้ยเอาง่ายนะ
ใช่
โอ้แล้วก็สถานที่เนี้ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ
คน สวยสวยสง่าบริสุทธิ์มีความขาวบริสุทธิ์
หรือว่าเราจะไปหาที่นั่งคุยกับพี่ เอฟ ซี เงียบๆก่อนแล้วก็ค่อยมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่า
ได้ ได้ค่อยกลับมา
เอาตรงเรานั่งเนี้ยมันเสียงดังใช่ไหมพี่แต่คนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราหรือว่าเสียงน้ำดังกว่าเงี้ย
ใช่ ใช่ ไป
เนาะหาที่ล้มๆนั่งคุยกันเนาะ
ไป
ไปไป มาทุกคน ได้เวลามาดูใกล้ๆแล้วก็แบบเงียบๆกันแล้วทุกคนนะเมื่อกี้เสียงดังไปนิดนึงนะ
เสียงน้ำดังนะพี่
เฮ้ยพี่ตื่นเต้นมือสั่นมากเลยเนี่ยคือแบบ
เห็นพ่อปู่บอกว่าต้องรออีกสิบนาทีแล้วก็จะมีอีกมาเก้าตัวแบบออกมาทีละเก้าตัว
อ๋อเออเราก็ลืมฟังนะพี่ก็ไม่ฟังไม่ค่อยถนัดตอนแรกอะ
อืม
วันสิบนาทีใช่ไหม
ใช่
โอ้ยน้องออมถือมาให้พี่ เอฟ ซี ดูเลยนะ
เต้นอ่ะ มือสั่นเลยพี่พี่ ตัวใหญ่มาก
พี่ครับงั้นก็ถือโอกาสนี้วางของที่ท่านให้มาคู่กันเลยนะทุกคนนะ
สวย ใช่
จากผ้ายันที่ท่านให้มาด้วยพร้อมเส้นด้ายผูกมาอย่างนี้เลย นี่ครับผมพี่พี่ ดูนี้นะ ถือว่า
เดี๋ยวขออนุญาตหยิบออกมาดูทีละเม็ดนะ
อ่า
โอ้เป็นออกแบบมาจากธรรมชาติ
ใช่ มัน
โดยที่ไม่ได้
ตัดแต่งอะไร
ไม่ได้ตัดแต่งแบบ
มันปรุงแต่งสีอะไรมาทั้งนั้นทุกคนนะ สีก็รู้ว่าเป็นธรรมชาติจริงนะทุกคน
พี่พี่บางคนละถามว่าเอาไปทำแหวนได้ไม่ได้นะมีเม็ดเล็กๆด้วยพี่พี่
อ่ามันเล็กด้วยเป็นทำเป็นจี้แหวนได้ ทุกคนนะ นี่คือความโปร่งใสธรรมชาติถ้าเป็นใสเกินไปหรือว่าใสจนวิ้งอะนะ อาจจะไม่อาจจะไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ถ้าเป็นพวกแก้วตระกูลแก้วโปร่งขาวแก้วโพเล็กอะนะก็มีความขุ่น
ใช่ ใช่ เขาจะมีแบบคล้ายๆกับตำหนิอะพี่พี่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่งอกเองจากธรรมชาตินะ
อ่า งานมือใช่ป่ะ อ่า
สวยหูเม็ดนี้สวยมากเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะ
อืม สีมันดูเด่นเนาะ อันนี้ออกขุ่นๆมันมีชื่อของเขานะพวกนี้แต่ว่าบางทีเราไม่รู้ไง
เราเราไม่รู้
ชื่อมากมายเหลือเกินผมไปอ่านประวัติของพวกอ่าตระกูลหินพวกเนี้ย
ใช่ แก้ว ใช่
แก้วโป่งคามแก้วคนเหล็กสีอะไรสีมุมเมือง
แก้วขนเหล็ก อ่าหมอกมุมเมือง
มองโอ้โหเยอะมากๆที่ผมบอกเลยนี่
เป็นโมลาเป็นหมอกเป็นคริสตัลเป็นอะไรมันมีหลายชนิดมากค่ะพี่พี่
ที่คนชอบนะคนอะไรชอบแบบนี้แล้วก็คิดว่าแบบนี้มันศักดิ์สิทธิ์มันดี
ใช่ อันเนี้ยเหมือนเป็นคริสตัลมันเขาเรียกว่าเป็นโมเลโมเลกุลที่เกิดจากธรรมชาติที่
สีนะ อืม
ที่มันใสๆอ่ะหนูไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าอันนี้ข้อมูลคร่าวๆจากที่แบบเคยเคยเจอนะ
นะ
อาจจะแบบคล้ายๆกับแก้วบ้านเราอะไรเงี้ยที่เขาสร้างขึ้นมา
อ๋อแต่นี่คือมาจากอ่าท่านจากป่า
มาจากป่า
มาจากธรรมชาติเออ
โอ้พี่แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่พวกเราเชื่อมาก
จริง
ใครไม่เห็นกับตาคือ ไม่เชื่อนะใครไม่เห็นกับตาคือไม่รู้
ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าคนที่ได้ไปอย่างแรกผมรู้ทุกคนไม่ดูอย่างอื่นนอกจากตัวเลขผมเชื่อเลยนะ ที่ได้ไป
ให้เป็นให้เป็นมงคลนะ
อ่า
หนูว่าไว้อย่างนี้
โห เข้ากันมากเลยอะเออจริง
ใช่ไหมพอเอาไว้ข้างในรู้สึกเลยว่ามันสะท้อนมองไปอะคือแบบ
เหมือนมีอะไรข้างใน
มีอะไร
เออพี่จริงพี่จริง
สวยมากพี่พี่
น้องออมทำขึ้นมาคือรู้เลยนะว่าจะออกมาแบบนี้พี่ใช่ไหม
โอ้โหข้างในเนี้ยจะไม่ไม่มีอะไรนะคะพี่พี่ข้างในจะโล่งแล้วก็มีตัวเลขทุกคนจะได้ตัวเลขไปไม่เหมือนกันเลย
จะโปร่ง อ๋อโอ้ยพี่ดูดิเหมือนมองมาแล้วจะเห็นอะไรเหมือนอ่ากระดองของเต่าเนี่ย
พี่พี เอฟ ซี ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรนะเขาเรียกว่าไม่ต้องไปทำเลื่อมเหรอไม่ต้องไปอะไรนะ
มันกระจาย ไม่ต้องไปใส่กรอบ
เออไม่ต้องใส่กรอบเลย
ใส่จี้อ่า
วางบูชาคู่กันหนูว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าท่านให้เป็นของขวัญปีใหม่
คู่กัน เหมือน ให้เต่านี้คุ้มครองตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
โอ้โหโชคลาภเข้ามาผมบอกเลยนะ นี่สุดยอดมากเลย
สวยมาก
สวยมากเลยโอ้โหแต่ละเม็ด
จะเอาไปติดด้วยกันหนูก็ว่าสวยขนเงิน
หรือว่าใครจะนี่ไว้บนผ้ายันอย่างเงี้ย
ขนเงินคน อืม
ก็สวยเหมือนกันพี่
ผ้ายันที่ทุกคนได้ไปเอาไปวางไว้ได้
อืมใช่ใช่ใช่เหมาะกันมากเลย นะ
พอพี่พี่ เอฟ ซี ตอนนี้คือพวกเรามีแค่นี้นะ
โอ้ยสวยอ่ะ
อ่า ชิ้นเนี้ยหนูหนูคาดว่าน่าจะได้เพิ่มมาอีกเพราะว่าท่านท่านบอกว่าเก้าสิบเก้าชิ้นส่วนของพี่แฝดใหญ่มีสิบเก้าชิ้น
สวยมาก สิบเก้าชิ้น ซึ่งไม่รู้ว่า
เป็นเลขเก้าพี่เป็นเลขมงคลนะคะ
ท่านตั้งใจตั้งใจให้เป็นอย่างนี้นะให้เป็นเลขแบบนี้ให้เป็นวันนี้
ท่านตั้งใจ อืม
นะผมบอกเลยว่าท่านตั้งใจจริง
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราจะมี
ปีนี้ปีอะไรนะ
หกเก้า
หกเก้าอ่าคิดดูทุกคนทุกอย่างลงท้ายเลขเก้า
เก้าให้ส่งวันที่เก้าเดี๋ยวของพี่แฝดใหญ่อาจจะต้องส่งพร้อมของหนูถ้าใครสั่งเพิ่มเพราะว่าเพื่อเป็น
อ่า คือ
สิริมงคลนะขออนุญาตส่งให้วันที่เก้า
อืมเลขมงคลไปเลย หรือถ้าใครอย่างที่บอกเราไม่สามารถจะที่จะรู้ได้ว่าใครสะดวกวันไหนอาจจะ
จองไว้ก่อน อืม
ว่างจ่ายตังค์ให้เราวันไหนหรือว่าจะโอนตังค์วันไหนเราไม่เราไม่สามารถรู้ได้
ใช่อ่า เราไม่ อืม
แต่ว่าที่สะดวกแล้วกันแต่ถ้าเป็นเลขเก้าผมบอกเลยว่าโคตรมงคล
เป็นเรื่อง วันที่สิบเก้าก็ได้
อ่า
พ่อปู่บอกว่าวันที่สิบเก้าก็ได้เพราะว่าของพี่แฝดมีสิบเก้าชิ้น
อ่า
เราสั่งได้ตลอดเราแบบหมายถึงว่าเอ่อพี่พี เอฟ ซี อ่ะสั่งมาได้ตลอดตั้งแต่วันที่หนึ่งได้เลย
อ่า ใช่
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าเราลงคลิปปุ๊บเห็นคลิปนี้ติดต่อมาเลย
ติดต่อมาเลยกริ้งมาเลยจะเป็นผมหรือน้องอ๋อมก็ได้นะ
เพราะว่า เราไม่รู้ว่าโอกาสเราจะมีมากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะได้มาเพิ่มอีกหรือเปล่าไม่รู้ว่าท่านจะเมตตาเราไปถึงไหนแล้วไม่รู้ท่านจะแบบ
ถูกต้อง
จะได้มาอีกไหมอะเนาะเราไม่รู้ว่าเราจะมีบุญอีกไหมเนาะ
เอาง่ายคือใช่เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่ท่านอาจจะอยากจะให้เราอะสิ้นปีเออสิ้นปีไงปีใหม่อย่างเงี้ยเออเป็นช่วงปีใหม่
บุญ อยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ ใช่
ให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆตั้งแต่ต้นปีเลยนะอันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันใครเชื่อเราก็ดีใจด้วยแต่ใครไม่เชื่อก็เราก็ไม่ว่าอะไรเออนะ
ใช่ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะพี่ความเชื่อใครความเชื่อมันเนาะ
ใช่
ไม่ก้าวก่ายกัน
ใครที่ทำพวกจี้แหวนนะ
ใช่อันนี้แหวน
จี้แหวนนะเหมาะมาก
อ๋อมีแม่ซีถามหนูมาเมื่อวันก่อนว่าอ่าของพี่แฝดใหญ่สามารถเอาไปทำแหวนได้ไหม
มาละ
หนูหนูเพิ่งเจอเลยชิ้นเล็กพี่ทำได้นะคะเอาไปใส่ขอบทำแหวนสวยมาก
ใช่ ใช่สวยเด่นมากโอ้โห
บอกเลยไม่มีใครมี
จริงเด่นจริงแล้วก็เป็นความธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยทุกคนนะ
แต่ละเม็ดจะไม่เหมือนกันนะคะพี่พี่อ่าเดี๋ยวหนูให้ดูใกล้ๆนะคะ
อ่า มีความสวยมีเอกลักษณ์ของตัวเองหมดเลยโอ้
โอ้โหสวยมาก ยิ่งโดนแดดนะพี่พี่ดู มีความเงา
เปล่งประกายแบบสะท้อนแสง
หนูแนะนำนะใครใครที่อยากได้ไปหนูแนะนำให้เอาไว้แบบนี้ ทุกคนดูเห็นไหมจะมองเห็นว่าเป็นประกายเต่าจะมีอ่าแก้วขนเหล็กแก้วผงขามอยู่ด้านในเลื่อมเลื่อม
อ่าคู่กันคู่กัน เลี่ยมเลี่ยมออกมานะ อ่า
นี่
สวยจริงสวยจริงพี่
สวย
ผมชอบโอ้ยอย่างที่น้องออมบอกเป็นนี้สวยมากนะ
สวยมาก เม็ดนี้สวยใช่
อันนี้เด่นมากนะทุกคนนะสวยด้วย
แต่ละเม็ดจะไม่เหมือนกันนะแม่แม่ดู
ต้องดูที่แสงด้วยโห เออเวลาโดนแสงกับไม่โดนแสงก็สีก็แตกต่างกันไปนะ
แตกต่าง
เออ
พี่ๆสังเกตได้ว่า อ่า ตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกัน จะไม่
โอ้สวยสวย
เนี่ย ไม่ใช่ตำหนิแต่อย่างใด แต่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาติมันก็เลยเป็นแบบนี้นะพี่ๆ
ใช่ใช่
โอ้ ปกติหนูจะเคยเห็นเป็นเม็ดที่ว่าแบบเป็นเลื่อมๆหมดเลยอะ
อ่าไม่มีอ่าอ่าไม่มีประกายข้างใน
เพราะว่าอ่ามนุษย์มนุษย์เขาจะเอาไปปรุงแต่ง เอาไปแบบไปตัดแต่งอะเนาะ
อ่า
เขาอาจจะได้มาแบบของแท้นี่แหละ
ใช่ใช่
แต่เอาไปตัดแต่งให้มันดูสวยงามขึ้นแต่ทีนี้เนี่ยของพี่แฝดของพี่แฝดจะเอาแบบให้อย่างนี้เลย
อืมอืมอืม อันนี้คือดิบดิบ ใช่ดิบดิบอย่างนี้เลย
ให้พี่เอฟ ซี ได้รับจากพ่อปู่อย่างนี้เลย โดยไม่ได้เอาไปตัดแต่ง
อืม
เอาไปเลี่ยมขอบแต่อย่างใดเลยเนาะ
ถูกต้องนะ
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอนั่งรอไปก่อน
อืม
งั้นใครที่จะติดต่ออะไรมาวันที่หนึ่งหรือว่าใครสะดวกวันที่สองที่สามก็แล้วแต่แต่เรา
ได้ อืม
ให้วันนี้แล้วใครดูวันนี้แล้วติดต่อมาเลยทุกคนนะโอเคจะขอนั่งรอชุดต่อไป
อืม ใช่ ได้
จนกว่าจะครบ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าชิ้นผมว่าน่าจะมืดพี่ว่านะ
ไม่เป็นไรเนาะเรา
อาจจะมืดเลยหรือเปล่า
เรา เรามากันสองคนก็ถือว่าอ๋อมก็มีพี่แฝดใหญ่มาด้วยก็ถือว่าปลอดภัยสบายใจละ
อ่า อ่า ไม่แน่เดี๋ยวถ้าเล็กมาเล็กอาจจะตามมาก็ได้ถ้าว่างขึ้นมานะ
ใช่ ใช่
ตามมาช่วยอีกทีหนึ่งนะค่อยดูอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวพี่พี่ เอฟ ซี คนไหนอยากเสี่ยงโชคไหมนะ
อืมน่า
นี่มีตัวโชคให้อยู่
พายัน
ดูนะพี่พี่บันทึกไว้นะมีหกสี่สองกับสามหกเก้านะคะ
ใช่ ใช่ชุดนี้คือชุดพิเศษนะมาพร้อมกันหมดเลย
ในผ้ายันนะคะทุกคน ท่านก็อวยพรว่าให้ปลอดภัยให้แข็งแรงให้ไร้ทุกข์แล้วก็ร่ำรวยนั่นเองนะคะ
อืม ใช่ครับผม
แล้วก็
ดูดิทุกคนชัดเจนมากๆนะ
อันนี้ พี พี ซี ก็มันน่าจะเยอะไปเนาะถ้าเป็นตัวเลขข้างในนี้ แต่ว่าน่าจะได้ทุกตัวไหมพี่พี่ว่า แล้วว่าคิดว่า
พี่คิดว่านะ
รอบแต่ละรอบจะจะเหมือนกันไหม
ถ้ามาคืออาจจะมาเหมือนกันแต่ว่า
เหมือนกันไหม
อาจจะเนี่ยแบบนี้เลยแต่ว่าตัวเลขต่างกันไปพี่ว่านะ
เนาะ อาจจะมี
ท่านน่าสุ่มมาแล้วท่านคงไม่นั่งทำแบบตัวเลขตัวเดียวทุกตัวเหมือนกันทุกตัวไม่ใช่หรอกพี่ว่าทุกคนอะเลขมงคลแต่ละคนอะไม่เหมือนกันนะ
ใช่ไหม เนาะ เหมือนผ้ายันเลขของเออเนาะเลขประจำตัวไม่เหมือนกัน
ใช่เลขประจำตัวแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนจะได้กับเลขนี้ไปเพราะว่าอ่า
ใช่
ถึงเวลาที่ต้องได้โชคแล้วเออถ้าคนที่ถูกนะถึงเวลาแล้วจะต้องได้โชคเงี้ยเราไม่สามารถบอกได้แต่ดวงคนไม่เหมือนกันจริง
อืม เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปให้พ่อกับแม่เนาะคนละตัว
ใช่ใช่ให้ท่านก่อน
คนละชิ้น
โอ้โห
เพื่อเป็นสิริมงคลของบ้านก่อนที่จะวางไว้บนบ้านไป
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไป
นั่งสมาธิต่อ
ไปนั่งสมาธิต่อเพื่อไปรับของ
แล้วก็รอ นะ แต่เราจะขออ่าจบคลิปตรงนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเราตั้งกล้องนานผมว่าแบตเราหมดแน่
ใช่ แบตเราหมดเพราะว่าเรามากันตั้งแต่คลิปแรกแล้ว
เออใช่
ตั้งแต่แปดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะ
ทุกคนรู้ว่า ถ่ายกล้องถ่ายวิดีโอจะกินแบตมากๆทุกคนนะ
ค่ะ
โอเคเจอกันใหม่นะทุกคนนะเดี๋ยวรออีกทีตอนที่เราเสร็จทุกอย่างแล้วค่อยว่ากันนะทุกคนนะ
ค่ะแล้ว บ๊ายบายค่ะพี่พี่บาย
ไป